ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ มาชิมด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ แล้วใส่ใบกะเพราด้วยค่ะ พี่น้องค่ะมะเขือเราก่อนที่เราจะเอามาปรุงนะคะ เราได้แช่น้ำเกลือค่ะ พี่น้องค่ะปูมากไข่เจียวใส่หอมแดง แม่สมศรีกระทะแตกเข้าครัวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ผัดไก่ใส่มะเขือนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นมะเขือของฝรั่งค่ะ มาค่ะมา มากินด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ ตอนนี้เราใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ คนให้เครื่องปรุงเข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาใส่มะเขือค่ะ พี่น้อง สูตรนี้มะเขือจะไม่ดำนะคะ เพราะว่ามะเขือเราก่อนที่เราจะเอามาปรุงนะคะ เราได้แช่น้ำเกลือค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือจะทำให้มะเขือเราอ่าเป็นสีดำๆนะคะ นี่เคล็ดลับพิเศษเลยนะคะ ผัดมะเขือเป็นมะเขือของฝรั่งนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นมะเขือม่วงลูกใหญ่ๆค่ะ อ่า กินแทนมะเขือได้เหมือนกันค่ะ เราก็เรียกว่าเราก็สมมุติว่าเป็นมะเขือบ้านเราค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่ามะเขือของเมืองไทยแพง เดี๋ยวเราเอามะเขือมาผัดเลยค่ะ มะเขือเต็มกระทะเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ผัดมะเขือใส่ไก่ค่ะ เมนูง่ายๆวันนี้ห่างหายจากการกินมะเขือนานนะคะ พี่น้องค่ะ อ่า เราจะใส่ใบกะเพรา แต่ว่าเป็นใบกะเพราของฝรั่งนะคะ เรารอให้มะเขือสุกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ รสชาตินี่ไม่ต่างจากมะเขือไทยเลยนะคะ มะเขือที่ส่งมาจากเมืองไทยแพงมากนะคะ พี่น้องสู้ราคาไม่ไหวนะคะ เราก็อาศัยกินมะเขือของฝรั่งไปค่ะ รสชาติก็เหมือนเหมือนกันค่ะ พี่น้องค่ะ อะไรที่เราพอประหยัดได้เราก็ประหยัดช่วย ช่วย ช่วยครอบครัวไปเนาะ ถึงจะอยากกิน ถึงจะอยากกินอาหารไทยแค่ไหน แต่อะไรที่ทดแทนกันได้ เราก็ทดแทนกันค่ะ นี่มะเขือของฝรั่ง ถ้าสุกไปก็รสชาติจะเหมือนกับมะเขือไทยเลยค่ะ ลืม ลืมถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเป็นมะเขือลูกใหญ่มากค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นสีม่วงๆค่ะ อ่า บางชิ้นแม่สมศรีก็จะเอาเปลือกออกนะคะ บางชิ้นก็ไม่เอาเปลือกออกค่ะ พี่น้องค่ะ ดูสิคะ ว้าว มาค่ะ มา มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ วันนี้ผัดมะเขือใส่ไก่ค่ะ พี่น้องค่ะ จะเป็นแบบมะเขือ ผัดไก่ใส่มะเขือ จะใส่ใบกะเพราลงไปด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่จะเป็นใบกะเพราที่แม่สมศรีเตรียมไว้นะคะ เป็นใบกะเพราของฝรั่งค่ะ ใบใหญ่มาก ทดแทนเป็น ทดแทนเป็นกะเพราของบ้านเราได้ค่ะ รสชาติก็คล้ายๆกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เราใส่ใบกะเพราไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ มาชิมด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ ผัดไก่ใส่มะเขือ ใส่ใบกะเพราลงไปด้วยค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมนะคะ ก็จะเหมือนเป็นผัดกะเพรา คล้ายๆผัดกะเพราบ้านเรานะคะ แต่ว่าใส่ไก่ลงไปด้วย บอกเลยว่ารสชาติสุดยอดมากค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว ดูสิคะ มาค่ะมา มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ตักใส่จาน ตักใส่ถ้วยไข่ถ้วยมันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดไก่ใส่มะเขือใส่ใบกะเพราด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ บอกเลยว่าวันนี้แซ่บมาก ผัดไก่ใส่มะเขือค่ะ พี่น้อง แต่เป็นมะเขือของฝรั่งนะคะ มะเขือม่วงค่ะ ลูกใหญ่ๆค่ะ ทดแทนกันได้เหมือนมะเขือไทย รสชาติเหมือนมะเขือไทยเลยค่ะ เรียบร้อย ปิดไปเรียบร้อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ว้าว เพื่อนๆดูสิคะ ว้าว ว้าว รสชาติแบบสุดยอดมากค่ะ พี่น้องค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาตักใส่จานเสิร์ฟพ่อใหญ่กับเด็กๆอีกแล้วนะคะ ตักราดข้าวจานใครจานมันค่ะ เสิร์ฟกับอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาชมกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เสิร์ฟกับไข่เจียวค่ะ พี่น้องค่ะ ทอดไข่เจียวแปดฟองนะคะ บอกเลยว่าหนาและฟูมาก ไข่เจียวใส่หอมแดง กับพริกซอยลงไปค่ะ พี่น้อง รสชาติแบบสุดยอดมาก เลิกงานมาไม่รู้จะทานอะไรนะคะ มีไก่กับมะเขือแล้วก็ไข่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เมนูง่ายๆ สไตล์แม่สมศรีนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ กินอะไรก็ไม่อร่อยและไม่อยู่ท้องเหมือนกินข้าวนะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าจะให้กินอาหารฝรั่งก็ไม่อยู่ท้องค่ะ ยังไงก็ต้องเวียนกลับมากินข้าวเหมือนเดิมค่ะ